สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นคลิปสำหรับไปดูอิสระนะครับหลังในช่วงเวลาเรียนที่เหลือนะฮะแล้วก็อันนี้บังคับดูนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้บังคับดูแต่ก็ต้องต้องไปดูนิดนึงก็เป็น เนื้อหาที่บางบางช่วงเราอาจจะพูดช้าพูดเร็วไม่ไม่เท่ากันนะฮะก็ สำหรับสัปดาห์แรกก็จะเป็นการทบทวนเนื้อหา ของส่วนที่เป็นคณิตศาสตร์นะฮะแล้วก็เรื่องของการพิสูจน์นี่เดี๋ยวเราเราไปทำกันในห้องไปแล้วนะฮะแต่พื้นฐานคณิตศาสตร์ที่จะทวนให้เรื่องเซตอะไรนี้เราเราเรามาดูในคลิปนี้กันนะจะได้ประหยัดเวลานะครับโอเคครับ โอเค เอ่อเนื่องจากวิชานี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะเราก็จะต้องพยายาม ทุกอย่างที่เราสรุปนะฮะก็ควรจะต้องเป็นอะไรที่เป็น เป็นเป็นจริงนะฮะ ต้องแล้วก็ precise นะก็คือชัดเจนนะฮะว่าเราหมายความว่าอะไรเพราะนั้น เราต้องใช้ภาษาคณิตศาสตร์ในการพูดนะ ทุกอย่างที่เราใช้เนี่ยต้องต้องการอ้างเหตุผลจะต้อง solid นะก็คือ แข็งแกร่งนะแข็งแกร่งก็คือเกิน การสงสัยใดๆนะฮะ มันไม่ได้ solid แบบลองทุกแบบนะซึ่งซึ่งบางทีมันทำไม่ได้นะฮะแต่อันนี้ก็แค่ ไม่มีข้อสงสัยใดๆเหลือนะโอเค โอเคเครื่องเครื่องหมายเราก็จะพิสูจน์ทฤษฎีบทเยอะๆนะประมาณนี้นะโอเคเราก็จะทวน notion แล้วก็ ศัพท์ที่เราใช้นิดหน่อยนะเกี่ยวกับ พวกนี้นะฮะ set sequence นะฮะ function relation graph string แล้วก็ boolean logic นะก็ถือว่าทวนไปนะฮะ โอเคเวลาพูดถึง set นะฮะ เราจะไม่นิยามว่า set คืออะไรเพราะว่าการพยายามนิยามตรงนี้จะทำให้คณิตศาสตร์มันซับซ้อนมากแล้วก็จะมี contradiction อะไรเยอะแยะนะฮะเช่นถ้าเรานิยามเซตของทุกเซต ที่เป็นไปได้อย่างเงี้ยมันก็จะ แล้วเราถ้านิยามเซตที่ไม่ใช่สมาชิกของมันเองอะไรมันก็จะมี contradiction ปรากฏเยอะแยะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เราจะไม่นิยามมันนะฮะก็ถ้า ศัพท์ทั่วไปก็จะเป็นเป็นไม่ไม่นิยาม ไม่นิยามว่าคืออะไรใช้เลยนะใช้เลย โอเค เวลาพูดถึงเซตนะฮะก็จะมี elements กับ member นะฮะก็คือของข้างในมันนะฮะก็มี member เราก็จะมีคอนเซปต์ของ subset นะฮะ subset เราก็จะเขียน A เป็น subset ของ B นะฮะ ถ้าทุกๆสมาชิกของ A นะเป็นสมาชิกของ B ด้วยซึ่งอันนี้เป็น quantifier นะถ้าจำได้ตั้งแต่เรียน discrete นะฮะ for all x ประมาณนี้นะฮะ ถ้าสมาชิกทุกๆสมาชิกของ x ใน A ก็อยู่ใน B ด้วยคือเราเขียน for all x in A นะฮะ x อยู่ใน B แบบนี้นะถ้าเราวาดรูปก็คือ มีเซต subset B นะฮะแล้วก็ A อยู่ข้างใน ทุกอย่างที่อยู่ใน A ก็อยู่ใน B ด้วย ทีนี้มันจะมีเครื่องหมายขีดเล็กๆอย่างนี้ก็คือแปลว่า A ก็อาจจะเท่ากับ B ได้นะฮะถ้าเราอยากจะให้ไม่เท่าเลยเราก็จะเขียนแบบนี้ นะบางคนก็เขียนแค่นี้ก็ถือว่าไม่ไม่เท่าได้แต่ว่าเราถ้าจะให้ precise เราก็จะจะมี not อยู่ข้างล่างด้วยนะฮะจะได้ชัดเจน นี่คือ subset นะฮะ โอเค proper subset นะฮะอย่างนี้นะฮะก็คือมีมีขีดข้างล่างนะฮะเราจะได้เห็นชัดเจนถ้าเขียน subset ธรรมดาบางทีก็งงว่า proper หรือไม่ proper นะฮะเราวิชานี้เราจะพยายามเขียนให้ชัดเจนเป็นหลักนะครับ อะไรที่กำกวมเราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงเท่าที่จะทำได้นะฮะนี่คือ subset โอเค multi set อ่ะเรามีเซตแล้วนะฮะ multi set นี่คือ multi set นี่คือเซตที่สามารถมีของซ้ำได้หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 อย่างเงี้ยนี่เป็นถ้าเซตธรรมดาเราก็จะบอกอันนี้มันเท่ากับ หนึ่ง กับสองใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดเรามองว่านี่เป็น multi set อันนี้จะไม่เท่าไม่เท่ากันแล้วนะเพราะว่ามันมันมีตัวซ้ำได้นะถ้าซ้ำก็นับนับซ้ำไปด้วย อันนี้เราจะเรียกว่า multi set นะก็คือถ้าถ้าเจอคำนี้ก็คือขอให้รู้ว่าตัวซ้ำมีมีซ้ำก็ถือว่ามีหลายตัวนะฮะ multi set โอเคอีกอันก็คือเซตว่างนะ empty set อ่าเราก็จะมีอ่าจะมีเซตนะที่เราใช้บ่อยๆนะเป็นเซตที่มีขนาดอนันต์นะฮะก็จะมี natural number นะฮะหนังสือหลายเล่มก็อาจจะนิยามไม่เหมือนกัน แต่ว่าในที่นี้เราเวลาพูดถึง natural number เราจะเริ่มจากหนึ่งนะสอง สามไปเรื่อยๆอย่างนี้นะไม่รวมศูนย์นะไม่รวมศูนย์เวลาพูดถึง integer ก็เป็นจำนวนเต็มนะฮะก็มีตั้งแต่ลบหนึ่งลบสองไปเรื่อยๆศูนย์หนึ่งสองไปเรื่อย real ก็คือจำนวนจริงนะก็มีขนาด infinite เอ่อเราก็จะมี operation ของ set นะฮะ union intersection complement นะ union ก็เอาทั้งคู่นะ intersection ก็เอาแค่ของที่มีอยู่ด้วยกันนะฮะ complement นี่ก็คือถ้าเรามีของอยู่นะฮะแล้วเราก็มี universe ก็คือของที่มีอยู่ในเซตนะประมาณนี้นะโอเค เราก็สามารถเขียนสิ่งที่เรียกว่า Venn diagram ได้นะฮะก็คือตามที่เราทำให้ดูเมื่อกี้นะโอเค ทีนี้เราก็จะไปถึงอันที่คุณอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงมากแล้วนะก็คือ sequence ก็คือลำดับ ลำดับนี้ก็คือเป็นรายการที่มีการเรียงนะการเรียงกันของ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 บางอย่างนะฮะคือมีก่อนหน้ามีหน้ามีหลังนะเราก็จะเรียกว่าเป็น sequence ถ้าไม่เรียงก็อาจจะเป็น set ใช่ไหมฮะเพราะว่าเเราก็จะมองมองว่าไม่ต้องเรียงก็ได้แต่เกิด sequence นี่คือจะจะต้องเรียงนะบางทีเราก็จะใส่มันอยู่ในวงเล็บนะบางทีก็เขียนแบบนี้นะฮะโอเค tuple เนี่ยก็จะเป็น sequence ที่มีความยาวจำกัดนะฮะก็คืออ่านี่ถ้ามี สอง ตัวก็คู่ลำดับนะก็คือเรียกว่า pair นะที่เรียกว่า two tuple ถ้าเป็น k k tuple ก็จะเป็นมี sequence ที่มี k element นะก็คือเช่น ห้า tuple จะเจอคำนี้บ่อยนะในวิชานี้ก็จะมี ห้า ตัวนะฮะตึ๊ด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 นะฮะแบบนี้ ก็เป็น k เป็น ห้า tuple นะ โอเค power set นะฮะก็เป็นเซตของทุกๆ subset ของเซต A นะฮะของเซตใดๆนะของ โอเค สุดท้าย Cartesian product นะก็คือถ้าเรามีมีเซต A กับ B นะ Cartesian product ก็คือจะเป็น คู่ลำดับนะฮะที่ สมาชิกตัวแรกเป็นสมาชิกของ A แล้วก็สมาชิกสองเป็นสมาชิกของ B ซึ่งเราก็จะเขียนแบบนี้นะ A คูณ B นะ cross B นี่ก็เท่ากับเซตของ x y ที่นะ x อยู่ใน A แล้วก็ y อยู่ใน B แบบนี้นะฮะ ตอนบางทีเราก็จะใช้เครื่องหมายนี้บางทีถ้าตอนเราเรียนเราจะใช้เครื่องหมายอันนี้เนาะถ้าเรียนเรียนมัธยมแล้วนี่เราใช้โคลอนนะฮะ อ่ะโอเค นี้ฟังก์ชันกับ relation นะฮะเอ่ออันนี้ก็ ทบทวนเร็วๆแล้วกันนะฮะ โอเค ฟังก์ชันแล้วก็ relation นะฮะเอ่อแป๊บหนึ่งนะฮะเราจะมีวิชานี้จะมีหนังสือ ซึ่งหลายคนก็อาจจะซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะจะ list ไว้ให้จะเป็นหนังสือของ Sipser นะฮะ ตรงนี้ก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้ได้ในในหนังสือนะฮะเราก็จะไปเร็วๆนิดนึง ฟังก์ชันนะฮะเวลาพูดถึงฟังก์ชัน หรือบางทีก็เรียกว่า map mapping นะฮะก็คือ เรื่องเดียวกันนะฮะ ฟังก์ชันเนี่ยก็คือจะมองว่าเป็นอ ของอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะที่พาของอย่างหนึ่งไปเจอของอีกอย่างหนึ่งนะซึ่งเราก็จะนิยามประมาณว่า สมมติเราบอกฝั่ง fa เท่ากับ b อย่างเงี้ยครับก็คือเป็นการพานะฮะเป็น map นะฮะเป็นการบอกว่า a ไปผ่านอะไรสักอย่างได้ได้ b ออกมานะฮะ เราเรา เราก็จะเขียน ถ้าถ้าถ้าฟังก์ชันเนี่ยนะฮะมีข้างหนึ่ง a เนี่ยถ้าเรานิยามฟังก์ชันแล้ว a a อยู่ในสมาชิกของเซตหนึ่ง นะแล้วก็ b เป็นสมาชิกของอีกเซตหนึ่งเนี่ยนะฮะ เราก็จะฟังก์ชันจาก a ไป b แบบนี้ นะ เราก็จะเรียกไอ้ส่วน a ตรงนี้นะฮะ ว่าเป็นโดเมน อันนี้ก็จะเป็น range ของฟังก์ชันนะฮะ ทีนี้ ของที่อยู่ข้างในฟังก์ชันนะฮะก็จะเรียกว่าฟังก์ชัน argument นะคือจะมีบางทีก็อาจจะมีได้หลายหลายตัวนะฮะ ถ้ามี k ตัวก็จะเรียก k-nary function นะฮะถ้าเป็น binary function ก็คือเป็นครับ ก็ รับ สอง ตัวนะเช่นเราอาจจะนิยาม f x y เท่ากับ x บวก y เป็นต้นก็จะเป็นเป็น binary function ถ้า unary function ก็อาจจะเป็น f z g z นะฮะนิยามว่าให้เท่ากับ เท่ากับลบ z อย่างนี้เป็นต้นก็เป็น unary function นะ นั่นก็เดี๋ยวตอนเราเจอฟังก์ชันก็ให้นึกถึงถึงแบบนี้มีโดเมนมี range นะเราก็บอกว่าหลักๆก็คือบอกว่าตัวไหน ไปจับคู่กับตัวไหนนะฮะผ่านฟังก์ชันเนี่ยมันจะส่ง คือเราเรามองว่ารับ A มานะฮะถ้ามองเชิงโปรแกรมก็คือรับ A มาให้ output output เป็น B นะฮะประมาณนี้ โอเค อันนี้เวลาเรานิยามฟังก์ชันเราจะเขียนแบบนี้ เวลาเราเขียนค่าจริงๆ สมมติว่าเราให้ f(x) นิยามฟังก์ชันแบบนี้แล้วเราเขียน f f หนึ่งกับ ห้า ซึ่งมันจะเท่ากับ หก ใช่ไหมเราก็จะเขียนนี้ ก็คือส่งส่งอันนี้ไปไปที่ หก อย่างนี้นะฮะประมาณนี้ เดี๋ยวเห็นสัญลักษณ์นี้เดี๋ยวผมจะจะจะย้ำอีกทีหนึ่งเนาะโอเค predicate predicate นี่คือเป็นฟังก์ชันที่ ให้ผลลัพธ์เป็นจริงเท็จนะฮะเป็นจริงเท็จ เช่นเราบอกว่า f h ของ x นะฮะก็เท่ากับ เราจะนิยามนี้นะว่าว่าเท่ากับ เดี๋ยว ถ้าดูชัดชัดเจนเราค่อยเขียนอีกทีนะ x มากกว่าศูนย์นะครับอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ก็เป็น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  predicate นะฮะก็คือ ถ้า x มากกว่าศูนย์อันนี้จะเป็นจริงอย่างเป็นต้นนะ predicate ส่วน relation นะ relation เนี่ย จริงๆก็มองว่าเป็นฟังก์ชันก็ได้นะฮะ หรือจริงๆ บางทีบางคนก็บอกฟังก์ชันมองเป็น relation จริงๆมันมันมันก็ equivalent กันขึ้นอยู่กับวิธีการที่เราจะนิยามเนาะ relation เนี่ยเป็นเป็น predicate บน บน Cartesian product ของอะไรบางอย่าง เช่นเราบอกว่า relation จาก A ไป B นะสมมติเรามี set A กับ B นะฮะแล้วก็ relation เนี่ยเราก็มองว่า relation R เนี่ยเป็น อันนี้ไปที่ ไปที่ boolean ก็ได้นะก็คือ true false ก็คือมีมีคู่นี้ใน A กับ B อยู่อยู่ด้วยกันหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะฮะยกยกตัวอย่างเช่นซึ่งซึ่งตัวนี้เดี๋ยวมันจะสอดคล้องกับ วิธีการมอง relation ของเรานิดหนึ่งนะฮะตรงนี้ผมขอ ขอใช้เวลากับมันนิดหนึ่งนะฮะสมมุติเรามีเซต A เป็นแบบนี้นะฮะ เซต A เป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ B เป็น สอง สี่ สิบ ยี่สิบนี้ นะ relation R เนี่ยนะฮะก็อาจจะบอกว่าสมมติว่า R R เนี่ยเราบอกว่าหนึ่งเนี่ยมันสัมพันธ์กับสี่กับสิบนะฮะ แล้วก็สองสัมพันธ์กับยี่สิบสมมติมีแค่นี้ ตัว R เนี่ยมันก็สามารถจะเขียนแบบนี้ก็ได้ก็คือเป็นเป็นเซตหนึ่ง สี่ หนึ่งกับ สิบแล้วก็สอง กับยี่สิบ ใช่ไหมฮะทีนี้การเรามองเรามอง subset เนี่ยอันนี้อันนี้มันเป็น subset ของ A cross B เนาะ ทีนี้เราก็มองว่า R เป็นฟังก์ชันก็ได้นะครับมัน equivalent กันก็คือ อะไรที่อยู่ใน subset นี้ก็ return true อะไรที่ไม่อยู่ก็ return false เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึง relation เนี่ยเราสามารถมองว่าเป็น subset ของของของคู่ลำดับก็ได้ของ Cartesian product ก็ได้ หรือจะมองว่าเป็นฟังก์ชันจาก Cartesian product ไปเป็น true false ก็ได้คือเป็น predicate ก็ได้ได้ได้ทั้งคู่นะมันก็ equivalent กัน แล้วจริงๆ relation ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่แค่อะไรนะ ไม่จำเป็นต้องมีแค่คู่เดียวนะฮะไม่ได้เป็นต้องมีแค่สอง สองเซตนะอาจจะมีมากกว่าสองเซตก็ได้นะก็เป็น k-ary relation ประมาณนี้นะโอเคเอ่อ notation อีกอย่างหนึ่งของ relation ก็คือเราจะเขียนอย่างนี้นะ A R B อย่างเงี้ยนะฮะก็คือเอ่อ A ก็คือบอกว่า A B เนี่ยอยู่ใน R แบบนี้นะฮะเป็นท่าที่เราเขียนกันโอเคอีกอย่างหนึ่งก็คือ equivalence relation นะฮะนี่จะเป็น relation แบบพิเศษนะฮะก็โดยมากเราจะนิยามบอกว่า R นะฮะเป็นเป็นเป็น relation ของของระหว่างเซตตัวเองไปกับเซตตัวเองนะเราจะบอกว่าคุณเป็น equivalent relation เนี่ยก็จะมีสาม property หนึ่งก็คือ reflexive นะฮะก็คือ x r x เราจะบอกว่าเป็น equivalent relation นะฮะเดี๋ยวเราเจอคำนี้เราผมจะทวนให้อีกทีหนึ่งนะฮะหนึ่งก็คือ reflexive นะฮะสองมีสามข้อนะฮะอันที่สองก็คือเอ่อเอ่อ symmetric นะฮะก็คือถ้า x เอ่อ relation กับ y นะฮะก็จะ imply ว่า y r x สุดท้ายก็คือ transitive คือถ้า x y แล้วก็ y r z imply ว่า x z ด้วยนะถ้าเป็น สาม อย่างนี้เราก็จะเรียกว่า equivalent relation นะก็คือไอเดียของ equivalent relation ก็คือจะเป็นการบอกว่าตัวไหนนะฮะ equivalent กับตัวไหนนั่นเองนะในภายในเซตนะฮะเดี๋ยวเราเรียนเจอแล้วผมจะทบทวนให้อีกทีหนึ่งนะฮะตรงไหนที่เราเรียน equivalent relation มันจะเหมือนว่าแบบอ๋อก้อนนี้เหมือนกันนะก้อนนี้เหมือนกันนะก้อนไหนเหมือนกันมันจะเป็นการแบ่งเซตเป็นก้อนย่อยๆแบบนี้นะเดี๋ยวตอนตอนเราเรียนที่ตรงไหนใช้ผมจะจะทบทวนให้อีกทีหนึ่งนะโอเคโอเคทีนี้ในวิชานี้เราก็จะพูดถึง string นะแล้วก็ภาษานะจะเป็นศัพท์พิเศษของเราเลยนะฮะ string กับ language นะภาษา ทีนี้ string นี้ก็ไม่มีอะไรนะเป็นเป็นเป็นเราคงคงจะเคยเห็นมาเยอะแล้วนะ string แต่ว่า language เนี่ยอย่าไปตีความว่ามันเป็นเป็นอะไรมากมายมันคือเซตของ string แค่นั้นเองนะฮะโอเคโอเค string ก็จะมีจริงๆแล้วในในแอปพลิเคชันใน string ก็มีหลายแบบนะตัว ดี เอ็น เอ sequence ก็เป็น string ภาษาอังกฤษก็เป็น string binary string ก็เป็น string เราจะเจอเครื่องมือตัวนี้ source code โปรแกรมก็เป็น string นะ ดี เอ็น เอ sequence จริงก็เป็น source code ของอะไรบางอย่างใช่ไหมครับนั่นก็เป็น string เหมือนกัน โอเค ทีนี้เวลาเราเราพูดถึง string ใดๆเนี่ยตอนที่เราวิเคราะห์เนี่ยนะฮะเราก็จะเนื่องจากเราเป็นเครื่องจักรที่มันจะต้องประมวลผลเนาะเราก็จะต้องระบุรายการของตัวสัญลักษณ์ที่เราจะใช้ใน string นะคือเราจะมีตัวอักษรอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะเราจะใช้ศัพท์แบบนี้นะฮะเราก็จะมีอันแรกก็คือ alphabet นะฮะ alphabet เนี่ยเราจะทับศัพท์ไปเลยนะ alphabet ก็คือมันจะเป็นเซตเป็น non empty finite set นะก็มีเซตขนาดจำกัด แล้วก็ต้องไม่ไม่ใช่เซตว่างนะฮะสมาชิกแต่ละตัวเราจะเรียกว่า symbol นะสัญลักษณ์อยู่ในนั้นนะฮะเพราะนั้น symbol เป็นสมาชิกของ alphabet alphabet ก็คือจะเป็นเป็นเซตของ symbol นั่นเองคือนิยามเหมือนนิยามซ้อนๆกันเนาะ alphabet ก็คือจะเป็นตัวอักษรที่เราจะใช้นะในการนิยาม string นะเช่น ดี เอ็น เอ sequence ก็จะเป็นตัว alphabet ที่เราสนใจก็คือ A C G T เนาะถ้าเป็นภาษาศัพท์ภาษาอังกฤษก็ภาษาประโยคภาษาอังกฤษก็จะมี A ถึง Z A ถึง Z แล้วก็ A ใหญ่ A เล็กอาจจะมี space มี comma อะไรก็ว่าไปนะฮะอันนี้ก็จะเป็น alphabet ที่พูดถึง string ของพวกภาษาอังกฤษนะฮะประโยคภาษาอังกฤษ binary string ก็ก็จะมีแบบนี้นะพวกตัว alphabet เราก็จะใช้เซตเป็น sigma ประมาณนี้เราจะนิยมใช้เครื่องหมายนี้นะโอเคทีนี้เราก็จะมีศัพท์ให้มันชัดเจนนะว่า string over an alphabet นะก็ string บน alphabet นี้นะก็คือจะเป็น finite sequence ของ symbol จาก alphabet นั้นนะเราก็จะเขียนต่อไปเลยเนาะอย่างเช่นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง อย่างนี้ จริงๆ เวลาเราเขียน finite sequence เราก็จะต้องมี comma เนาะอย่างนี้ แต่ว่าเวลามาเขียน string เขียน comma มันจะดูไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมันยุ่งมากนะฮะเราก็จะเขียนโดยไม่มีไม่มีคอมมาแบบนี้ แล้วก็จะมีความยาวจำกัดด้วยนะฮะเวลาพูดถึง string เนี่ยก็จะมีจะต้องมีความยาวจำกัด ถ้า string ความยาวไม่จำกัด infinite string เราจะเราก็จะใส่คำ infinite เข้าไปด้วยเลยนะ ถ้าเราไม่พูด infinite ก็จะถือว่าเป็นมีความยาวจำกัดนะฮะโอเคความยาวของ string ก็เนื่องจากมันความยาวจำกัดเนาะก็จะแทนด้วยจำนวนอักษร ซึ่งเราก็จะเขียนสัญลักษณ์ของมันนะฮะด้วยด้วยเครื่องหมายนี้นะฮะเราก็จะมีอันนี้ string w นะฮะก็ความยาวของมันก็จะเป็นเราเขียนด้วยเครื่องหมายนี้นะฮะนะถ้า string ความยาวว่างก็ความยาวศูนย์นะฮะก็จะเรียกว่า string ว่างนะ empty string เราก็จะเขียนแทนด้วย epsilon ในวิชานี้นะ โอเค ทีนี้ถ้าเวลาเราเขียน string เนี่ยในหนังสือเล่มนี้เราก็จะบางทีเราจะแยกเป็น string ย่อยๆนะฮะก็คือ string ใหญ่นี้แล้วก็เวลาเขียนย่อยๆ อันนี้ก็จะเป็น symbol แบบนี้ เราก็จะใช้สัญลักษณ์เขียนประมาณนี้นะฮะเอ่อแล้วก็เอา string มามาต่อกันได้นะฮะก็คือ concatenation ก็คือเอาเอามาต่อกันเนอะถ้า x เท่ากับ x หนึ่ง x สอง x สามจนถึง xm y เท่ากับ y หนึ่ง y สอง y สามจนถึง ym นะฮะ concatenation นะฮะก็คือการต่อ string x กับ y เข้าด้วยกันนะฮะก็จะเขียนตัว concat นะฮะก็จะเขียนเป็น x y แบบนี้นะฮะก็จะมีค่าเท่ากับเอา x มานะแล้วก็ตามด้วย y แบบนี้นะฮะโอเคทีนี้สุดท้าย x ยกกำลัง k นะก็คือจะเป็นการเอา x มาต่อตัวเอง k รอบนะแบบนี้นะเช่น x กำลังสามก็จะเป็นถ้า x เป็น a b c กำลังสามก็จะเป็น a b c a b c แล้วก็ a b c แบบนี้นะโอเค สุดท้าย language นะฮะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเจอคำว่า language ก็คือไม่มีอะไรนะฮะมันก็คือเซตของ string เท่านั้นเองนะฮะอย่าไปนึกถึงอ๋อภาษานู้นก็เอ่อ language คือในที่นี้นะฮะเซตของ string ไม่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนกว่านี้อย่าไปคิดอะไรแต่มันจะซับซ้อนอยู่นะฮะแต่ว่ามันก็แค่เซตของ string โอเค ทีนี้ Boolean logic ก็คิดว่าน่าจะเคยเห็นแล้วนะ negation conjunction disjunction นะ proposition predicate นะโอเคเอ่อ and or not นะฮะเครื่องหมาย not ในวิชานี้เราก็จะจะเขียนแบบนี้เครื่องหมายนี้นะฮะหลายคนเขียนใช้เครื่องหมายนี้อยู่นะฮะพยายามเรารบกวนปรับมาใช้เครื่องหมายนี้นะฮะ conjunction disjunction proposition ก็คือเป็น statement นะฮะที่ที่บอกได้ว่าจริงหรือหรือเท็จนะฮะส่วน predicate ก็คืออาจจะเป็นประโยคที่ที่มีตัวแปรได้นะก็จะเรียกว่าเป็น predicate นะถ้าเรา quantify มัน predicate ก็อาจจะกลายเป็น proposition ได้ quantify ก็ for all for some นะโอเคอ่ะทีนี้เราจะเราก็จะพูดถึงศัพท์พวกนี้เล็กน้อยนะฮะก็คือ definition นะฮะเวลาเรานิยามของอะไรต่างๆ เป็นการบอกว่าเราจะเรียกของแบบนี้แบบนี้เท่าที่เราไล่มาเนาะแล้วทีนี้ประโยคทางคณิตศาสตร์นะฮะมันจะมีที่เราจะพิสูจน์ก็โดยมากก็เป็น proposition ต่างๆนะก็เป็น mathematical statement ทีนี้มันจะมีศัพท์ที่เราจะต้องรู้จักนะฮะก็ proofs นะฮะก็คือบทพิสูจน์นะฮะบทพิสูจน์ก็คือจะเป็นการให้เหตุผลที่ชัดเจนนะอยู่นอกขอบเขตความสงสัยนะฮะ theorem นะก็คือจะเป็นประโยคทางคณิตศาสตร์นะฮะที่มี proof รองรับนะฮะทีนี้มันจะมีเพื่อนๆของ theorem อยู่นะฮะซึ่งเราก็จะเจอบ่อยๆนะนี่ก็ทบทวนนิดนึงเนาะ theorem ก็คือจะเป็นประโยคหลักของเรานะฮะ lemma ก็คือจะเป็น theorem เล็กๆนะบางทีก็อาจจะไม่ไม่สำคัญเท่า theorem แต่บางบาง lemma ก็มีใช้ในการพูดบาง theorem ก็มีคนเอาไปใช้ต่อก็ก็โด่งดังกว่า theorem ได้นะก็เป็นโดยมากแต่ว่า lemma ก็คือ theorem เล็กๆ นั่นเองนะฮะส่วน corollary จริงๆก็ก็ก็เป็นประโยคที่พิสูจน์เหมือนกัน แต่ว่าโดยมากมันจะมันจะตามมาเหมือนเป็นแบบเศษเล็กเศษน้อยนะของแถมนะก็เป็น corollary นะครับเพราะฉะนั้น theorem lemma corollary บางทีเราจะเจอคำว่า claim ด้วยนะ claim claim นี่คือจะเล็กเล็กกว่า lemma อีกนะฮะทุกอย่างเป็นอย่างเดียวกันหมดนะครับเป็นประโยค mathematical statement นะที่มีการพูหมดนะฮะแต่ว่าความใหญ่โตของมันหรือบทบาทในการใช้ของมันเนี่ย theorem ก็จะใหญ่สุดรองด้วยตามมา lemma ตามด้วย claim นะส่วน corollary โดยมากก็จะเป็นเศษๆแถมแถมมานะฮะ follow มาง่ายๆแบบประมาณนี้นะฮะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้เอาเอาไว้แค่นี้เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะพูดถึงแนวทางแล้วก็เรื่องของการการเขียนบทพิสูจน์นะฮะ